สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านหัตถเศรษฐีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาเพื่อนมาสักลายมือ
ใช่
คนนี้สักไปแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรดีแน่เลย
ใช่
ถึงมีเพื่อนตามมา
ถูก
สักไปแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
ดีค่ะ
ดีเรื่อง
ไปวันแรกมาวันที่16ประมาณเดือนแบบพฤศจิกา ถ้าจำไม่ผิดพฤศจิกา
อือฮึ
จนถึงวันนี้ได้ทุกงวด
อ่ะนะจ๊ะ
งวดละ7,000งวดละ15,000งวดละ20,000
ไม่ขาดมือเลย
ไม่ขาดมือเลย
แล้วเรื่องอื่นเป็นไงบ้าง
เรื่องการงานนี่ช่วงนี้มันโควิด ก็ผลกระทบหน่อยอยู่แล้ว
เป็น
ระบบโรงงาน
อ๋อฮะ
ใช่ อันนี้ก็เลย จากวันแรกไปปุ๊บก็ขับรถไปเนี่ย ได้56มา100เลย <laughs> ที่ออกจากร้านไปวันนั้นนะ
อ๋อจ้า นะคะ อ่าฮะ
แล้วก็พอดีว่าเพื่อนเนี่ยเขาไม่มีเขาติดกับเราตลอด ติดแตงเม
อือฮึ
แต่เขาไม่เคยได้เลย
อือฮึไปด้วยกันเขาก็ไม่เล่นกับเรา
นี้ก็ เขาเราเหมือนเขาไม่มีดวงไงเราไม่รู้
อือฮึ
เราบอกว่าเราซื้อ781
เขาก็ไม่ซื้อ
เอาไหม ไม่เอา เราซื้อตัวนี้เอาไหม
เราถูกตัวนี้เขาก็ไม่ถูก
ไม่ถูก คนก็ถามว่าติดกันอย่างเงี้ย ไม่โดนนะเขามั่งเหรอ ไม่เคยโดนสักบาท
ก็เลยต้องพามาด้วยนะคะ
<laughs>
ลองมาที่ใครที่ยังรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรลองมาเที่ยวบ้านหัตถเศรษฐีดูนะคะ
ใช่ใช่ยอมรับยอมรับ
จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรดีๆ เริ่มต้น 1,000 นะคะดีแล้วมาสักเพิ่มได้
ใช่ ใช่ใช่
นะคะ น้องปาไม่ได้ซีเรียสว่า
ค่ะ
ต้องสักชุดไหน การสักแต่ละชุดลูกค้าเป็นคนตัดสินใจทั้งหมด
ใช่หยุด ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วก็ไม่มี
มาที่นี่สบายใจได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไม่มีเรียกร้อง ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะ จบที่ 1,000 ทุกคนจะถามว่า
ไม่มีจบอ่ะใช่
สักแล้วมีค่าใช้จ่ายอื่น ไม่มีใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าอยากซื้อขนมเปี๊ยะซื้อค่ะอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะอันนี้คือเราตามธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
นะใครอยากซื้ออะไรทานก็สั่งได้ก็น้องปาดีใจด้วยนะคะ
ใช่
ขอให้ลูกค้ารวยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เงินแสนเงินล้านนะสมปรารถนาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ